มีอะไรเข้าเพิ่มครับ ในเช้านี้ ไฟ เอ็ม เอ็กซ์ ครับแล้วก็ มีโอสองตาตาโตครับมีครับโชค ยังไม่ได้เช็ดล้างครับ ที่เข้าวันนี้ โชคหน้าก็มีครับของนูโวอันนี้แท้ครับ เห็นไหมครับชุดไฟ มีครับ อันนี้ผมก็เตรียมส่ง ของเช้าวันนี้ครับ ในลังสี่บ้านครับแล้วก็ ชุดสีอีกครบชุดนี้ ผมขายไปพันร้อยครับ รวมส่งให้เลย ปิดแล้วครับมีลูกค้าปิดแล้วเครื่องวันนี้ยังไม่เช็คครับ เดี๋ยวรอเช็คก่อน ถ้าว่าเช็คติดเช็คอะไรครบก็ ถ้าไม่รวมชุดข้างไม่รวมคาบูก็ขายพันกว่าบาทครับ ประมาณพันสามพันสี่ครับรวมส่ง ประมาณนี้ครับ แล้วก็เครื่องพวกนู้นครับ อันนี้เช็คติดแล้วครับ เครื่องนี้ มีควันนิดๆครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดอันนี้เล่มทะเบียน มีโอเก่าครับ เดี๋ยวเราหาอะไรให้ครบก่อน ประมาณนี้ครับตอนเช้า ชุดดำก็ฝั่งนู้นครับ เผื่อใครจะหาตัวไหน ชิ้นดำชิ้นสีมีครับ ของมีโอ นูโวครับมีฝั่งนู้น โครงครับมีครับเยอะ พวกนี้ก็สต็อกไว้ ประมาณนี้ก่อนครับผม